สวัสดีดัสวัสดีทุกคนกันด้วยนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dirt Down นี่ครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Hardcore Ultimate Royale นะครับก็จะเป็นโหมด rank อีกโหมดหนึ่งที่
ได้เกมนี้เกมสุดท้าย
เปิดเป็นเวลานะครับทุกคนวันปกติก็จะเปิดแค่ตอนหกโมงเย็น
เที่ยงคืนมันก็หมดแล้วเพื่อน
ใช่หลังหลังเที่ยงคืนจะได้แล้วครับ
จนถึงเที่ยงคืนนะ ถ้าเกิดวันหยุดนี่ก็จะเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยถือว่าสนุกเลยนะโหมดนี้ผมลองมาเล่นแล้วถือว่าฝึกฝีมืออะไรเยอะมากๆเลยนะครับใช้ skill play ล้วน
มัน มันให้แค่หกชั่วโมงอ่ะจันทร์ถึงศุกร์
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ที่สำคัญนะใครอยากเล่นโหมดนี้ผมแนะนำให้หาเพื่อนหรือว่าหาจากแชทโลกเอาก็ได้เดี๋ยวจะได้เปิดไมค์คุยกัน
ถ้าเสาร์อาทิตย์ ใช่
ไม่หัวร้อนนะเวลาเล่นเพราะว่าโหมดนี้ค่อนข้างที่จะ ตึงกันนะผมว่าเอาตรงๆว่าตึงเลยแหละ
กันแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ให้แค่สองชั่วโมง
แล้วก็อย่าลืมโปรทาง Richman Shop นะครับตอนนี้ก็จะมีโปรด้วยนะใครเติมเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัสของทาง Richman Shop ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop เนี่ยจะได้ Richman Coin ครับเอาไว้ลดในการเติมครั้ง
ตึงๆทั้งนั้นอ่ะ
ต่อไปสูงสุดถึง
บอกเลย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีบริการผ่อนสูงสุดถึงสิบเดือนทาง Richman Shop นะครับใครอยากเติมแบบ Richman ก็จะมีสองช่องทางครับผ่านไลน์จะเป็น
ตรงไหนดีวะเนี่ย
at richmanshop นะผ่านเว็บไซต์ก็จะเป็น
ตรงไหนดีครับเนี่ย ลงแถว นั้น
richmanshop dot com นะครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลงไมต้ากันนะผมจะลงไมต้าเป็นเมืองหลักนะครับที่เล่นด่านนี้นะส่วนมากลงแต่ไมต้านี่แหละยังไม่ได้ลงเมืองอื่นเลยนะผมว่าไมต้าเล่นง่ายสุดละสำหรับผมนะ ก็ผมจะลงโซนฝั่งตรงข้ามนะครับ ถือว่าดีเลยทุกคน ผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะต้องมีดราม่าไอ้โหมดนี้แน่นอนว่าแบบคนที่ไม่เก่งไม่ควรจะเล่นโหมดนี้นะเชื่อดิสักพักมีแน่นอนนะผมว่าต้องมีคนหัวร้อนกับการสุ่มทีมนะ
เล่นสี่ตาได้สอง มีเพื่อนตึงไงผมไม่ตึง เมื่อกี้ เขาเขาพักแล้ว
โอเคทุกคนมา ลงไมต้ากันนะครับเกมเกมนี้ ไมต้าไมต้า แต่น่าจะมีคนลงมากับเรานะเพราะว่าวงมันค่อนข้างที่จะน่าโดดมากเลยนะในส่วนของไมไมต้าตรงนี้นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนแรกๆอาจจะยังไม่ได้เจอแบบ ตึงมากแต่ผมว่าค่อนข้างที่จะตึงแหละแต่พอแบบว่าเราเริ่มแบบแรงสูงๆนะน่าจะเจอพวกที่แบบ
สุ่มไปอ่ะ มันมันเล่นรู้เรื่อง
คมเกินคนปกติสามัญสำนึกนะ
แต่เจอคนไทยก็จริงนะ
แล้วก็ที่สำคัญมันจะเจอแต่คน
คุยกันอ่ะเหมือนเขินกันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คนไทยด้วยนะครับทุกคนก็คือเป็นโซนเลยมันเปิดตามโซนเลยนะ
ไม่พูดไม่จาเลย
ที่นะ ที่นะ
มีตี้ด้วยแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะโอเคเดี๋ยวผมรีบฟาร์มแล้วก็รีบดักเขาก่อนนะ
มีนะมาลงฝั่งนู้นนะ
โอเคเพื่อน
ใช่โกดัง
โอ้โหได้ปืนใหม่ด้วยทั้ง <laughs> โผล่มาในเวลาที่ไม่ต้องการเลยปืนใหม่อยากได้พวก เอ็ม โฟร์ มากกว่า โอเคได้ปืนนี้อยู่
เอาเว้ยเอาเว้ย
ได้ปืนนี้ถือว่าดีอยู่นะครับโอเค แต่ผมดักเขาก่อนนะครับทุกคน มีคูณสี่ด้วยถือว่าดีอยู่นะครับอ้าวนี่ไงเขาน่าจะข้ามนะเดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค
สวย
น็อกหนึ่งนะครับ โอเคน็อกสองนะ
ตัวนั้นแหละ
เหมือนจะตี้เดียวกันหมดเลยนี่ว่านะชื่อเดียวชื่อแคนเดียวกันเลยนะครับ
เหลือสองตัว
โอเค ผมว่าต้องชาร์จเลยเพื่อนปะ ยังไงก็ต้องชาร์จนะปะ
ไปดิไปดิไปดิ
ไปกันดีกว่าเพราะว่าเขาเหลือสองคนแล้วผมยิงซ้ำไม่ได้สองตัวละ
ไปปะ
เขาอยู่บ้านเล็กหลังนะครับ ไอ้บ้าน เล็กข้างหลังนะเดี๋ยวผม
Defend the mark.
mark ตรง map ให้ประมาณที่ผม mark นะ เดี๋ยวเราต้องเล่นเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราได้เปรียบอยู่นะ มีอะไรให้เปลี่ยนไหม โอ้โห โอเค เอาเกาะนี้มาก็ดี ยังดีกว่าไม่มีเกาะนะครับ เอ็ม สิบหก อ่ะ ไม่เอาดีกว่า ขอเป็น เอ็ม เจ็ด เหมือนเดิมถึงจะมียี่สิบเจ็ดนัดก็เหอะ
บ้านบ้านบ้านหลังนี้
เก็บระเบิดเยอะๆนะทุกคน อันนี้แนะนำเลยนะครับ ได้ใช้เยอะแน่นะ พวกออปชั่น
อ๋อเพื่อน
โอเคเพื่อนไป เพื่อนระวังมันมันดักนะ ผมว่าน่าจะดักแน่เลย เอ้ย เสียข้างหน้าเพื่อน
จะตายจะตาย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเกือบน็อกแล้ว ผมต้องเนตใส่เขานะ โอเค ผมเห็นตัวละเพื่อน
บ้านหลังไหนอะแพง
ระวังเนตนะครับ อยู่โซนหน้าเลย
หลังอยู่หน้าหลังแพง
โอเค น็อก น็อกหนึ่งครับ
หน้าผม
เหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวผมหมุนยาก่อนนะ
บ้านก็สาม
ใช่บ้านหน้าผม
ได้พี่ได้แล้ว ที่ด่านฟ้าเนี่ย
โอเคเพื่อน เดี๋ยวผมหมุน หมุนยาก่อนนะ ผมรีก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
โอเค
หมดหมดหมด
สวยหมด
หมด
สวยครับ
ที่
หมดหมด
คิดว่าจะไม่รอดซะละ
โดนระเบิดผมไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้สองเม็ดอะเต็มเต็มอะ
เลือด เลือดเลือดมันผมยิงมันนานมากเลยแล้ว
แล้ววงข้ามด้วยนะทุกคนผมไม่แน่ใจมีคน
ขับแบบว่าโซนโซนไปไวอะ
จะดักสะพานหรือเปล่านะ แต่ที่สำคัญคือโหมดนี้หายาโคตรยากเลย คือหายายากมากนะทุกคน
แน่นอน
เกาะก็หายากนะครับ แต่ว่ายานี่หายากกว่านะ
ใครเอายาน้ำไปเปล่า
ใครเจอยาก้อนเกินสิบ
แบ่ง
มีไหม
ก้อนนี่ผมแบบ โอ้โห โคตรแบบ อยากจะบอกว่าโชคดีมากนะครับ เดี๋ยวขับ
เมื่อกี้นะ
เบกกี้บักกี้บักกี้
buggy สักคนสองคนก็แล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะมีคนดักนะ มันโคตรน่าดักเลย
จับก็
เหมือนจะมีนะทุกคน ผม ผมเห็นแล้วตรงกลางเลยนะครับ
ไม่มี
โอเค เขายิงผมละ
เออมีมีมีไอสัตว์
แต่ผมต้องนอนวัดก่อนนะครับ มันเห็นตัวเดียวนะครับ โอ้โห เจ็บมาก อือหือ
ไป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 มันย้ายมันย้าย วงเจ็บวงเจ็บไปเถอะไปเถอะ
เพื่อนตลอด
เพื่อนมันหนีไปแล้วอ่ะ โอ้โห ไปเลยฮะ ยิงปุ๊บแล้วหนีเลย อันนี้มันยิงปุ๊บหนีเลยอ่ะ ยาก็ไม่มีด้วย มีแต่ยาหมุน แล้ววงเหมือนจะเจ็บขึ้นด้วยนะคนเพิ่ง ไอ้นี่เพิ่งจะเฟสสองเองมั้งนะ วงเจ็บมาก วงบีบแบบโอ้โห
โอ
เฮ้ยเพื่อน้ใจเย็น
ย เพื่อนขับดีกว่า
โอเคเพื่อนมา เดี๋ยวผมค้ำให้ โอ้โห วงโคตรเจ็บเลย วงอย่างแรง มันไม่รู้ขับไปไหนแล้วนะเพื่อน มันขับแล้วหายไปเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแบบแรงเนี่ยมันจะเล่นแบบ เจอแบบแรงนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแรงแค่แบบทำให้แค่เหมือนปลอบใจนะ
แรงจริง
โอ้ยเดี๋ยวเจ็บ คือสมมุติผมแรงแบบ
แล้ววงก็ไปอีก
สมสมสมมุติผมแรงแพทแล้วผมยังจะเจอคนที่อยู่แรงต่ำๆอีกหรือเปล่านะสำหรับโหมดแรงนะอันนี้ผมอยากรู้มากเลยเลยนะสมมุติถ้าเจอแบบแรงสูงๆอาจจะจับคู่ช้านิดนึงแล้วก็เจอแต่ตึงๆมากๆนะ
หาที่แคมป์วงเลยแคมป์ในวงอ่ะ หาที่แคมป์
ยาคงยาฟัน
ทุกคนลองคิดสภาพแบบเจอแต่คนตึงๆแต่มันก็ดีนะมันทำให้เราแบบ เล่นได้แบบเขาเรียกว่าไงเล่นได้
เฮ้ยหาที่แคมป์เลย
รอบคอบขึ้นนะ
ไปดิตามมานะ
ไม่น่าจะมีนะพี่
เดี๋ยวต้องไปหาที่เล่นแล้วนะทุกคนเพราะว่าวงค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็ต้องหาบ้านเล่นนะ
ระวังสะพาน
อย่าไปดักเขาเลย
ครับเราจะได้แบบได้เปรียบขึ้นนะครับ
รอแต้มเว้ย
เพราะว่าถ้าไล่บวกไม่ไม่น่าจะ work เท่าไหร่นะแต่สะพานน่าดักมาก
พี่ ใช่
ตรงนี้น่าจะมีผมกระตุกแล้วฮะเหมือนจะมีนะเนี่ยผมว่า หน่วงมาก
ใช่ใช่
ใช่พี่พี่นะ
แล้วมีจริงด้วยโอ้โหเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแคมป์รอแล้ว
ระวังนะ มันแคมป์รอเลย
เมื่อกี้ตามหลัง
<laughs> โอ้โหแล้วผมเลือดไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วยเป็นเด็ดเหลือห้าอันแล้วอะ
หลังเราเรา
เราอยู่นี่เลยก็ได้มา
ใช่ใช่ใช่เราแคมป์นี้เพื่อน ประมาณนี้แหละกำลังดีโอเค
ไปไหนแล้ววะพี่
อืมลูกเขียวเยอะมาก
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถข้างหน้าพี่
โอเค
มีตัวตึง แล้วไหม
ยิงไล่ก่อนนะยิงขู่เขาไปก่อนนะ
เฮ้ย เพื่อนยิงใคร
ยิงขู่เฉยๆเพื่อน
มันมันเลี้ยวขึ้นเขา เห็นไหมพี่พี่
ว่าอย่าเข้า มา
Watch out!
ก่อนก่อนเนี้ย ปะ
เหมือนเขาจะออกไปเลยเพื่อนขับขวาออกยาวเลย เราเราได้บ้านนี้ก็สวยแล้วนะครับ
มียง
ถือว่าดีมาก
นี่แม่งไม่ดรอปยาจริง
ยาไม่มีเลยผมมีแค่แบนเดดแปดอันเนี่ย
ผมมีอยู่สามอ่ะ มีใครเอาปะอยู่ตรงนี้ก้อน
ผมขอก้อนได้ปะผมขอก้อนได้ปะ
ผมขอสักก้อนหนึ่งด้วยเพื่อนผมไม่มีเลยมีดีแต่แบนเดด
เออจริงผมไม่มีก้อนเลย
มามาคนละก้อนคนละก้อนนะ
มาเพื่อนมาเพื่อนเบอร์
ผมไม่มีเลยสักก้อน
ก้อนบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
เบอร์ไหนเพื่อน บ้านเล็กเหรอโอเค
มานะ
ผมไม่มีอะไรเลยอะ
สามเบอร์สาม
เบอร์ไหน
มีแต่แบนเดด
อยู่อยู่อยู่ในบ้านนะ
Marked a location.
โอเคเพื่อน thank you
คนละก้อน
หน่วงกระตุกกระตุกจะมา
ใช่กระตุกจริง
เฮ้ยมีมีรถมา
Watch out!
เหมือนมีเรือป่ะเพื่อน
เรือเรือหรือรถวะเรือ
นี่นี่เรือเรือ
นั่นเลย
ยิงเลยเพื่อน
เรือเรือ
ไม่เหมือนเรือมันจะอึดๆมากเลยนะครับทุกคนผมรู้สึกว่า
ใช่พี่ได้ยินเรียกเสียงน้ำ
เออ
เรือมันอึดมากเลย
มันอยู่ตรงไหนนะ
เขา
Marked a location.
เขาเล่นข้างบนเขาเลยเหรอ เราน่าจะเคาะได้อยู่นะครับ
ไหน
เอาแล้วโดนเฉยเลย <laughs> โรตีดิบ
เอาเลยไหมพี่ จุดตัวไว้
เอาเลยเหรอ
ใจเย็นเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขยับรถดิเดี๋ยวมันมันยิงรถเราอะดิ
ใจเย็นนะ
เฮ้ย
ตรงไหนเพื่อน
ไปคิดว่า
รถได้ไอ้เหี้ย
ตรงหินเหรอ
หินพี่หิน
ใช่หลัง
หินตายหิน
เจ็บเจ็บ
ตายโดน
Watch out!
เขายิงหินตายแล้ว
โหเข่าแม่งอย่างแจมเลย
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย
บนเข่าสองตัว
โดนอะไรอ่ะ
โดนข้างในพี่เข่า
Watch out!
หันไปมองหน้านิดเดียว
เอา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 
มองหน้าหน่อยก็ไม่ได้พวกนี้
<laughs>
ดีนะเลือกบ้านเนี้ย ไม่งั้นนะยุ่ง
เฮ้ย มีตัววิ่งตรง นี้
Watch out!
ตรงไหนเพื่อน
โอ้ลงลงไปหลังเนินแล้วอ่ะ
เลยใครยิง ได้
Watch out!
มันวิ่งมาหาข่าวไอ้เหี้ย
หาข่าว
วิ่งมาหาข่าว แต่ ไอเสียงรถนั้นอีกแล้วเพื่อนไอเสียงเรือ
เรือมาเรือมา เนี่ยทีม
เหมือนจะอยู่โซนหน้าเรานี่แหละ
มีรถมาละมีรถมาละมาหลัง
Watch out!
มีรถมาฮะ ต้นหัวเม็ดหนึ่งครับเพื่อน เจ็บอยู่นะโดนหัวเม็ดหนึ่ง
วนวน
จอดนะ
เฮ้ยมันลงมาลงมาลง
เหมือนจอดข้างหน้าผมต้องเล่นเน็ตละ ผมเล่นเน็ตผมเล่นเน็ตนะเพื่อน อุ้ยเอาเพื่อนปิดประตูอุ้ยโอ้โหเกือบละ
กด
ไม่น่าได้ทุกคนผมว่าผมต้องยิงกดเพื่อนวะ ยิงสแปมใส่ไปไปนะครับโอเค
เออสวย
สวยเพื่อน เมื่อกี้ถ้าเนตน่าจะ <laughs> น่าจะน็อกกันหมดแน่เลยผมเกือบโดนละ
ได้ครับพี่
ดูดูดูทางฝั่งโน้นอ่ะฝั่ง
เมื่อกี้
โน้นอ่ะเมื่อกี้เห็น
Watch out!
มันมันขึ้นมาดูอ่ะ
แต่มันไม่มีรถขายกันหรือเปล่า
Defend the mark.
ไอโซนเนินเขาเล่นอย่างยากเลยเพราะว่าเขาไม่มี ถ้าเขาขับเรือไอ้นั้นมาน่าจะแตกงั้นอะ
โอ้
เหมือนจะขับมาจริงด้วยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย ขยับเรือขยับไม่ได้เลย
สวยเพื่อน
จะรัดมันจะรัดนั่นน่ะ
โดนลาดแน่เลยผมว่า
น้องอีกหนึ่ง
โอ้ลาดอีกแล้ว
โอ้โห น่าจะโดนลาดหมดอ่ะ
มันลาดไปแล้วสองตัวเลยเนี่ย
ปล่อยมันปล่อยมันให้มันไอ้เหี้ย
เนี่ยบนเขาวิวไม่ดีใช่ป่ะ
แต่ลูกมันเยอะนะไอ้บนเขาผม
ใช่ใช่
เออวิวดีจัด
ผมเห็นมันยิงมาสักพักหนึ่งละยังไม่หมดอีกเหรอมอลูก เราซ้ายมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ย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 มาไง
<laughs>
เจ็บมากเลย
เกือบไปละ
หลังตาย หลังหลัง
เหมือนเขาจะลงมาแล้วนะครับ
Watch out!
วงเขาไม่ได้อยู่ข้างเขาด้วย
เจ็บแล้วเอาแล้วตรงนี้เลย
Marked a location.
เจ็บอยู่เพื่อน
Watch out!
เข้าตรงนี้ ตรงเขายังมีตัว
มันปาสโมก
มันน่าจะวิ่งวิ่งมาเนินล่างอะ
Watch out!
ทางเนี้ย ผมว่านะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหกระโดดมาเลยเหรอ
ผมว่าน็อก
ไม่เจ็บเหรอวะนะ
น็อกหนึ่ง
เพื่อนผมว่าเล่นได้นะมันน็อกสองแล้วนะ
หลังไอ้ดอก
เพื่อน
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
โอเคเพื่อน
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ผมว่าผมหา
Watch out!
รถตรง airdrop นะพี่ airdrop
รถไปทิ่มหรือว่าไปอ้อมเขาดีกว่า
airdrop
ตรงไอ้ดอกน็อกแต่
เพื่อนรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงไหนรถ buggy อะ
ยิง buggy ไปข้างนี่นะพี่
Watch out!
มัน
ข้างบ้าน
ขับได้อยู่ปะ
บักกี้โดนถอดยาง
ไม่น่าจะได้แล้วถ้าจอดข้างหน้าโอ้โห
เฮ้ยมันมีตัวมันมีเศษอยู่ข้างหลังเรานะเว้ยเพื่อน
รถนี้ก็ควันขึ้นละ ไม่
แม่งผม
มันไม่น่าจะเหลือเศษแล้วนะ
ผมไปอะยิงมัน ทีเลยตอนมันวิ่ง
Watch out!
มันวิ่งอยู่ข้างหลังเขา
ต้องใช้รถนี้ว่ะทุกคน เหลือนิดนึงแต่ก็ยังได้แต่ก็ยังได้อยู่นะ เพราะกว่ารถมันจะระเบิดมันต้องไฟลุกก่อนนะ
ไปด้วยเพื่อน
โอเค น็อกหนึ่งเพื่อน เขาโล่งละ น็อกอีกหนึ่งเพื่อน โอเคสวย จี จี นะครับทุกคนถือว่า
We're the best.
ถือว่าโชคดีนะครับตอนนี้ บ้านเราอยู่ในในวงด้วยถือว่าเล่นง่ายเลย
Awesome. Thanks.
ยากจริง
โอเคเลยครับทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดี say goodbye ผมบ๊ายบายนะครับ